เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน
หากคุณฝันว่าได้ไปนรก ทำนายว่าเป็นนิมิตฝันที่ดี เพราะคุณกำลังจะหมดเคราะห์หมดโศก หากใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายในเร็ววัน รวมถึงจะมีโชคมีลาภที่ตามมาเพิ่มขึ้น ในช่วงนี้ผลงานที่คุณทำจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ความรักคนโสดอีกไม่นานจะไปแอบชอบคนที่มีเสน่ห์ซึ่งเป็นที่หมายปองของคนส่วนใหญ่ ดังนั้นคงต้องใช้ความพยายามกันสักหน่อยในการคว้าใจมาครอบครอง ส่วนคนมีคู่จะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ดังนั้นต้องระวังการใช้คำพูดที่ไม่ดี และจะต้องเรียนรู้ในการปรับทัศนคติในบางเรื่องให้ดี รวมถึงรู้จักการให้อภัยกันจะเป็นการดีที่สุด การเงินด้านการเงินถือว่าดีมีโชคมีลาภซึ่งโชคลาภจะค่อยๆเข้ามาและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยโชคที่ได้จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละบุคคลที่ทำมาส่วนด้านการงานถือว่าไปได้สวยและจะดียิ่งยิ่งขึ้นงานที่ทำจะราบรื่นไม่ติดขัดและปราศจากปัญหาหรืออุปสรรคใดๆให้คุณต้องกังวลใจเลขมงคลให้โชค 04 56 58 68 และ 70
ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ